แคทซิท แมวผีขโมยวิญญาณคนตาย แคทซิทเป็นแมวผีในตำนานของชาวไอริช มันมีขนาดตัวใหญ่พอๆกับสุนัขหรือลูกวัว มีสีดำทั้งตัวยกเว้นหย่อมสีขาวตรงหน้าอก เดินด้วยสองขาหลังและเข้าใจภาษามนุษย์ ใช้เวทมนต์ได้ แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือความสามารถในการขโมยวิญญาณของคนตาย ทำให้ผู้คนหวาดกลัวแมวตัวนี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีตำนานที่บอกว่า จริงๆแล้วแคทซิทคือแม่มดที่แปลงกายเป็นแมว แต่นางแปลงกายเป็นแมวครบเก้าครั้ง แล้วติดอยู่ในร่างของแคทซิทไปตลอดกาล นี่จึงเป็นที่มาของนิสัยและความสามารถที่เหมือนมนุษย์ของมัน คนโบราณมีความเชื่อว่าแคทซิทมักจะไปขโมยวิญญาณคนตายในงานศพ ทำให้คนคนนั้นไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ได้เจอพระเจ้า และจะไม่ได้ไปเกิดใหม่ เวลามีงานศพจึงต้องจ้างให้คนไปเฝ้าโลงศพ กันไม่ให้แคทซิทเข้าใกล้ พวกเขาจะหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของแคทซิทโดยการเล่นเกมต่างๆ ใช้สมุนไพรล่อแมวไปทางอื่นหรือดับไฟในห้องทุกห้อง แล้วจุดไฟในห้องที่ไกลจากห้องเก็บโลงศพให้มากที่สุด ว่ากันว่าความอุ่นของกองไฟจะทำให้แคทซิทถูกดึงดูดไปที่ห้องนั้น แล้วทิ้งตัวลงนอนไม่สนใจขโมยวิญญาณอีก บางตำนานก็เชื่อว่าจริงๆแล้วแคทซิทไม่ใช่แมวร้าย พวกมันสามารถให้พรได้ หากบ้านไหนเลี้ยงวัว แล้วนำนมใส่จานวางไว้หน้าบ้านในช่วงเทศกาลฮัลโลวีน แคทซิทจะอวยพรให้บ้านนั้นรีดนมได้เยอะ ผู้คนในบ้านสุขภาพแข็งแรง พืชผลที่ปลูกอุดมสมบูรณ์ แต่หากบ้านไหนไม่นำนมให้แคทซิท มันจะโกรธและสาปแช่งให้บ้านนั้นรีดนมวัวไม่ได้ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแคทซิทว่าชายคนหนึ่งเดินทางจากบ้านไปนาน เมื่อกลับมาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ภรรยาฟัง ซึ่งในตอนนั้นแมวที่พวกเขาเลี้ยงไว้ ชื่อเจ้าแก่ทอมก็นอนอยู่ใกล้ๆ ชายหนุ่มบอกว่าเขาเห็นแมวดำเก้าตัว ที่มีหย่อมขนสีขาวตรงหน้าอก ช่วยกันแบกโลงศพที่มีมงกุฎวางอยู่ด้านบน แล้วแมวตัวหนึ่งก็หันมาบอกเขาว่า บอกทอมทิมดำด้วยว่า ทิมทิมดำตายแล้ว แน่นอนว่าภรรยาคิดว่านี่เป็นเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง แต่เจ้าแก่ทอมที่นอนอยู่นั้นกระโดดขึ้นมายืนสองขา และพูดภาษามนุษย์ว่า อะไรนะ ทิมตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าก็ได้เห็นราชาแห่งแมวแล้วสิ ก่อนจะปีนขึ้นปล่องไฟ หายลับไปอย่างรวดเร็วราวกับใช้เวทมนต์ ท่ามกลางความตกตะลึงของสองสามีภรรยา
โพคอง หรือปัวจง ผีผ้าห่อศพ กระโดดไล่ตามคนเพื่อขอความช่วยเหลือ โพคอง เป็นผีในตำนานของชาวอินโดนีเซียและมาเลเซีย เป็นวิญญาณที่ยังสิงอยู่ในศพไม่ไปสู่สุคติ เรียกได้ทั้งโพคอง หรือปัวจง ซึ่งหมายถึงผ้าที่ใช้ห่อศพ มันจึงถูกตั้งชื่อว่า ผีผ้าห่อศพ โพคอง มีลักษณะที่แตกต่างกัน ทั้งเพศ วัย และรูปร่าง แต่ทุกตัวจะมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือ ถูกพันด้วยผ้าสีขาว ตั้งแต่หัวจรดเท้า และมัดปมไว้สามจุดคือ เหนือศีรษะ ลำคอ และปลายเท้า ทำให้เดินไม่ได้ จึงต้องใช้การกระโดดแทน แต่มันก็สามารถกระโดดได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ในการกระโดดเพียงครั้งเดียว มีบางเวอร์ชั่นที่บอกว่ามันสามารถลอยเหนือพื้นได้ด้วย ปกติแล้วโพคองจะอยู่ตัวคนเดียว แต่ก็มีบางครั้งที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆ พวกมันสามารถปรากฏตัวได้ตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่หลุมศพ บ้านที่พวกมันเคยอาศัยอยู่ตอนที่ยังมีชีวิต หรือใต้ต้นกล้วย แม้จะไม่มีใครรู้เหตุผล แต่การพบเจอโพคองใต้ต้นกล้วย ถือเป็นอะไรที่ปกติมากๆ โพคองมีที่มาจากการฝังศพของชาวอินโดนีเซียและมาเลเซีย พวกเขาไม่นิยมเผาศพ แต่จะนำไปฝังดิน คนที่เสียชีวิตจะถูกพันด้วยผ้าขาวที่มัดจนแน่น แล้วใส่ลงไปในโลงหรือหลุมศพที่ขุดไว้ พวกเขาเชื่อว่าแม้จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่วิญญาณคนตายจะยังไม่ออกจากร่าง จนกว่าจะครบ สี่สิบ วัน เนื่องจากคนตายอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว ทำให้วิญญาณยังติดอยู่ในร่าง จนกระทั่งผ่านไปประมาณ สี่สิบ วัน วิญญาณจะหลุดออกจากร่างเอง และเมื่อแกะปมผ้าออก วิญญาณนั้นจะไปเกิดใหม่ และญาติพี่น้องก็สามารถทำพิธีฝังศพตามศาสนาได้ ทว่าหากผ้าที่ใช้ห่อศพมัดปมแน่นเกินไปจนแกะไม่ออก ทำให้วิญญาณติดอยู่ในร่าง มันก็จะลุกขึ้นจากโลง เพื่อขอความช่วยเหลือ ให้ใครก็ได้แกะปมผ้าออกให้ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณไปสู่สุคติ แต่ก็มีบางครั้งที่มีคนพบเจอโพคองลุกขึ้นมาจากหลุม ทั้งที่ผ่านไปกว่า สี่สิบ วันแล้ว สำหรับวิธีการหนีจากโพคองก็คือ การวิ่งหนี ซ่อนตัว หรือแกล้งตาย หรือไม่ก็ใช้จุดอ่อนของมัน ซึ่งก็คือหมาและแมว เชื่อกันว่าคนที่เลี้ยงหมาและแมวไว้ มักจะไม่ถูกโพคองไล่ตาม เพราะมันเกลียดและกลัวสัตว์สองประเภทนี้มาก บางคนเชื่อว่าการพบเจอโพคองเป็นเรื่องร้าย ในขณะที่บางคนเชื่อว่าเป็นโชคดี เพราะคนที่ชอบช่วยเหลือโพคองจะร่ำรวยในเวลาไม่ช้า แต่สำหรับคนที่เห็นโพคองแล้วไม่ช่วย โพคองก็จะตามไปเรื่อยๆจนถึงบ้าน แม้จะไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ พวกมันก็จะวนเวียนรอบบ้านอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น และที่สำคัญก็คือ หากเจอโพคอง อย่าไปขวางทางมันเด็ดขาด เพราะมันจะโกรธมาก และพุ่งเข้ามาทำร้ายเราได้ รถเมล์ผีสิงสาย สามเจ็ดห้า ของประเทศจีน พาผู้โดยสารไปปรโลก กลางดึกคืนหนึ่ง ช่วงฤดูหนาว ชายหนุ่มนามสมมุติแซ่หลี่ ขึ้นรถบัสสาย สามเจ็ดห้า ในเวลาราวๆเที่ยงคืน รถบัสที่หลี่ขึ้นไปนั้น มีผู้โดยสารไม่ถึงสิบคน หลี่นั่งข้างหญิงชรา และเผลอหลับไปอย่างเหนื่อยล้า เมื่อเวลาผ่านไป หลี่ตื่นขึ้นมา และมองไปรอบๆ ก็พบว่าบนรถเหลือเพียงสี่คนเท่านั้น นั่นก็คือหลี่ หญิงชรา คนขับรถ และกระเป๋ารถ หลังจากนั้นไม่นาน รถเมล์ก็จอดรับผู้โดยสารที่ป้ายแห่งหนึ่ง เป็นผู้โดยสารจำนวนสามคน ที่เดินเคียงข้างกัน โดยสองคนซ้ายขวาช่วยกันพยุงคนตรงกลาง ที่เหมือนจะไม่ได้สติให้เดินขึ้นรถ หลี่มองสามคนนั้นอย่างแปลกใจ เพราะชายสองคนที่ช่วยพยุงเพื่อนนั้น แต่งกายด้วยชุดโบราณย้อนยุค ที่มีชายเสื้อยาวคลุมถึงเท้า หน้าตาของพวกเขาซีดเผือก ให้ความรู้สึกน่ากลัวอย่างอธิบายไม่ถูก การปรากฏตัวของทั้งสามคน ทำให้บรรยากาศภายในรถเมล์ดูผิดปกติ และเหมือนอากาศจะหนาวขึ้นทันที หลี่ที่รู้สึกแปลกๆ กำลังลังเลใจว่าควรจะลงป้ายหน้าดีหรือไม่ ทันใดนั้นเอง หญิงชราที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ลุกขึ้นมาโวยวาย ว่ากระเป๋าเงินของเธอหาย และโทษว่าหลี่ต้องขโมยไปแน่นอน หลี่ตกใจ เขารีบพยายามปฏิเสธ แต่หญิงชราก็ไม่ฟัง เธอบังคับให้คนขับรถจอดรถที่ป้ายถัดไป และบังคับให้หลี่ลงจากรถมาด้วยกัน หลังจากที่ทั้งคู่ลงมาจากรถแล้ว หลี่ก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ขโมยของไปจริงๆ แต่หญิงชรากลับบอกว่าเธอเพิ่งจะช่วยชีวิตของหลี่เอาไว้ และอธิบายต่อว่าตอนที่สามคนนั้นขึ้นรถเมล์มา เธอมองพวกเขาอย่างสงสัย และในจังหวะที่ลมพัด เธอสังเกตเห็นว่าชายที่ใส่ชุดโบราณไม่มีเท้า และเมื่อมองดูดีๆ ก็พบว่าคนตรงกลางไม่หายใจเลย หญิงชราจึงรีบหาวิธีลากหลี่ลงมาจากรถด้วยกัน เมื่อได้รับฟังเรื่องราว ทั้งคู่ก็ไปแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อ และบอกว่าพวกเขาคงจะเมามาก สามวันให้หลัง มีข่าวแจ้งว่าพบรถเมล์สาย สามเจ็ดห้า ที่หายไปในแม่น้ำ ตำรวจรายงานว่าพบศพผู้เสียชีวิตในรถเมล์สามราย คือคนขับรถ กระเป๋ารถเมล์ และชายนิรนามรายหนึ่ง ที่น่าแปลกก็คือ รถไม่มีน้ำมันเหลืออยู่ ในถังน้ำมันกลับมีเลือดในปริมาณมหาศาล และศพที่พบก็เน่าเปื่อยเร็วผิดปกติ ทั้งที่เสียชีวิตเพียงสามวัน หลายคนเชื่อว่าผู้แต่งกายด้วยชุดโบราณสองคนนั้น คือยมทูตดำขาวที่มารับวิญญาณมนุษย์ไปยังปรโลก ส่วนคนขับรถและกระเป๋ารถเมล์เป็นเพียงผู้โชคร้ายที่อยู่ผิดที่ผิดเวลา หากลีและหญิงชรายังอยู่บนรถในตอนนั้น ก็อาจจะถูกพาไปยังปรโลกด้วยก็เป็นได้